สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งเดือนนี้มีซีรีส์หลายแนวมากเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเข้มข้น โรแมนติกคอมเมดี้ ตีแผ่วงการไอดอลก็มีซีรีส์จีนก็มาสนุกทุกเรื่องเข้มข้นมากๆนะคะ ความเข้มข้นก็เหมือนเวเฟอร์กัสเซ่นนะคะ อร่อยเข้มเต็มๆคำ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวดราม่าที่เล่าเรื่องครอบครัวชนชั้นสูงได้เข้มข้นมากกับเรื่อง mine ธาตุแท้ เล่าเรื่องราวของอภิมหาเศรษฐีครอบครัวหนึ่งที่รวยมากๆนะคะ พวกเขาเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ เขามีลูกชาย2คน ลูกสาว1คน แล้วก็มีสะใภ้แต่งเข้าตระกูลมา2คน แล้วก็มีหลานชายที่น่ารักอยู่2คนค่ะ เปิดมาตอนแรกนะคะ ครอบครัวนี้ก็อยู่อย่างดีมีความสุขนะ แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ประธานบริษัทเกิดล้มป่วย ทำให้ลูกชายของเขา2คนเริ่มที่จะแข่งขันต้องการที่จะเป็นใหญ่ในบริษัทค่ะ และพร้อมๆกันนั่นเอง ได้มีติวเตอร์คนใหม่เข้ามาที่จะดูแลหลานชายคนเล็ก และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแตกหัก เหตุการณ์ฆาตกรรม รวมถึงการเผยธาตุแท้ของคนในครอบครัวนี้ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และธาตุแท้จริงๆของครอบครัวนี้คืออะไรกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ชีวิตของครอบครัวชนชั้นสูงที่รวยมากรวยมากจริงๆอะทุกคน คือรวยจนขนาดแค่รักษาความมั่นคงของบริษัทก็ไม่ลำบากแล้วนะคะ แบบไม่ต้องหาเงินเพิ่มแล้วก็อยู่แบบสะดวกสบายมาก รวยกว่าเรื่อง Sky Castle แล้วก็ Penthouse นี่คือแบบ ดูเบาไปเลยทุกคน เรื่องนี้คือแบบรวยมาก รวยอลังการมากจริง ชนิดที่ว่าสะใภ้อะอยู่กันคนละหลังอะทุกคน แล้วบ้านแต่ละหลังก็คือใหญ่มาก ทางเดินที่เป็นสวนนะคะ ทุกคนคือใหญ่อย่างกับสนามกอล์ฟเลยจ้ะ เวลาเดินไปบ้านแต่ละหลังใช้เวลาประมาณ10นาที หรือไม่ก็นั่งรถกอล์ฟไปงี้ และพวกเขาก็สูดอากาศที่มีความเข้มข้นของออกซิเจนสูงกว่าอากาศปกติถึง15เท่าจ้ะ และดื่มน้ำบริสุทธิ์ที่ละลายจากธารน้ำแข็งแอนตาร์กติกอะทุกคน ดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบ คนละชั้นมากติ่งแบบ เอ๊ะ เราคนละชั้นกับเขาเวอร์นะคะ แล้วสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงก็คือนกยูงนะคะ อลังการมากจริง แล้วบอกเลยว่านกเนี่ยตัวฮาเลยทุกคน เหมือนเป็นตัวบอกใบ้สถานการณ์ของคนในครอบครัวเลยนะคะ เรื่องนี้มี2สะใภ้แต่งเข้าตระกูลนะคะ มีสะใภ้ใหญ่กับสะใภ้รองจ้ะ ติ่งอยู่ทีมสะใภ้ใหญ่ทุกคน สะใภ้ใหญ่ก็คือสตรองมากเป็นเดอะแบกของเรื่องนี้นะคะ แข็งแรง แข็งแกร่ง ฉลาดมากๆ คือดูเป็นผู้ดีแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ เป็นเดอะแบกของเรื่อง คือรับทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องดราม่าในบ้านน่ะ ส่วนสะใภ้รองก็คือเป็นคนดูที่ปกติที่สุดในเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตมาอย่างดี แต่ว่าแอบน่าสงสารเบาๆ แล้วเวลาสองสะใภ้เขา tag team ในการร่วมมือการทำการใหญ่อย่างเงี้ย มันปังมากจริง เป็นซีรีส์ที่เห็นถึงพลังของเพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะ เวลาที่ผู้หญิงเขาอยู่รวมกัน แล้วก็สามารถสร้างเรื่องราวแบบยิ่งใหญ่ซับซ้อนได้นะคะ บางทีอะถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่องราวดราม่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอะจริงๆอะผู้หญิงก็สามารถจะจับมือในการล้มผู้ชายได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตบตีเพื่อแย่งผู้ชายคนเดียวไหมอะ เรื่องนี้มันดีนะคะ และภายใต้ความดราม่าเข้มข้นของตระกูลนี้นะคะ ก็มีคุณหนูจ้า ที่จะมาเป็นพลังนะคะ จะมาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เนื้อเรื่องมันดูเบาขึ้นนะคะ คุณหนูเป็นพลังเยียวยาหัวใจของเราจริงๆ คุณหนูน่ารักมาก ตอนนี้ติงดูมา 12 EP แล้วนะ ใกล้จะจบแล้วนะทุกคน ยิ่งเข้มข้นมากๆ อยากจะรู้แล้วว่าใครที่ตายในเหตุการณ์ฆาตกรรม และแท้จริงแล้วแม่ชีถือแอมเมสนี้ นางกุมความลับอะไรกันแน่ ลุ้นมากจริงๆ และเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะมากด้วย
I wonder if my choice is right.
สามารถรับชมเรื่อง Mine ธาตุแท้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่อิงประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศเกาหลีใต้กับเรื่อง Youth of May เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะ เขาเรียนอยู่ที่โซลนะ แต่เขาต้องกลับมาบ้านเกิดนะคะ เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ทำให้เขาได้บังเอิญเจอเธอ สาวสวยน่ารักที่เป็นพยาบาล เธอจิตใจดีมากๆนะคะ และมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คนทั้งคู่จับพลัดจับผลูมาออกเดทกันค่ะ และในระหว่างนั้นเองก็มีเหตุการณ์การประท้วงชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของเหล่านักศึกษาในปี 1980 นะคะและเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะ ภาพสวยมุมกล้องดี mood and tone ต่างๆ เสื้อผ้าเนี่ยมันย้อนยุคมันคลาสสิกมากในปี 80-90 นะคะ เขาทำได้ดีเลยทุกคน แต่พูดเลยว่ามันมีเรื่องที่จุกอกอยู่นะจ๊ะ คือในเรื่องอะพระเอกกับนางเอกเขาชอบจีบกันประมาณที่รถเมล์อะไรอย่างงี้ รถเมล์บ้านเขาในปี 1980 ก็คือเหมือนกับรถเมล์ของเราในปี 2021 นี่เลยจ้ะทุกคน จุกอกแล้วหนึ่งนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มอีโดยอนนะ เรื่องนี้คือโลโรแมนติกแสนดีมากเลยจ้ะผู้คุณ เขาเองเพิ่งได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมจากเวทีแพ็กซังอวอร์ดในปี 2021 ที่ผ่านมานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเชื่อใจฝีมือการแสดงเขาได้ เขาเล่นดีมาก แล้วบทจะร้องไห้ก็คือเปียกปอนไปทั้งหัวใจเจ็บปวดไปด้วยเลยนะคะ ส่วนนางเอกก็คือน้องโกมินชีนะคะ ที่เคยเล่นในเรื่อง Love Alarm นะ พอมาเล่นเรื่องนี้คือพลิก character เลยจ้ะ มาเป็นคุณพยาบาลที่แบบว่า โสมเก่ง มีเรื่องดราม่าเก่งมากนะคะ เขาทั้งคู่เคยเจอกันแล้วนะคะ ทุกคนในซีรีส์เรื่อง Sweet Home เรื่องนู้นเขาเล่นเป็นพี่น้องกันนะคะ แต่เรื่องนี้พอเล่นคู่กันอ่ะ ก็น่ารักเคมีดี เปิดมาตอนแรกมันมีความแบบน่ารักสดใสละมุนหัวใจกรุบ พระเอกบุกหนักจีบเก่งมากอะทุกคน ติ่งชอบอยู่ตอนหนึ่ง เป็นตอนที่แบบว่านางเอกอะไม่ยอมไปเดทกับพระเอกนะคะ พยายามจะหนี นางก็หนีขึ้นรถเมล์นะคะ แล้วพระเอกอะก็คือขึ้นรถเมล์มาด้วยนะคะ แล้วก็มากดดันบอกนางเอกว่าครั้งหน้าจะเดทที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้คนทั้งคันรอคำตอบจากนางเอกอะ ฉากนั้นพระเอกแบบดูแบบน่ารักเจ้าเล่ห์ละมุนกลุ่มนะคะ และในระหว่างความหวานความน่ารักของคู่พระนางนะคะ ก็คือเล่าคู่ขนานไปกับเรื่องการเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ การชุมนุมประท้วงของเหล่านักศึกษาที่ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะทุกคนจนถึงจุดแตกหัก ซึ่งพูดเลยว่ามันเปียกบอนมากจริงๆนะคะ ตอนที่ทหารทำร้ายประชาชนที่ไม่มีอาวุธก็คือ ร้องไห้แล้วทุกคนมันแบบ หดหู่ปวดใจมากจริงนะคะ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องความรักได้แบบดราม่ามากอุปสรรคเยอะแยะเหลือเกินนะ แล้วก็เล่าเรื่องการเมืองประวัติศาสตร์ในการเรียกร้องประชาธิปไตยของเกาหลีได้เข้มข้นมากเลย ดูแล้วรู้สึกแบบ ต้องเตรียมทิชชู่อะทุกคน เรื่องนี้ปวดตับปวดไตอยู่นะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ จากซีรีส์แนวดราม่าน้ำตาไหลมาต่อด้วยซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ฮาจริงจังฮาลั่นบ้านมากกับเรื่อง My Roommate is Gumiho Roommate ของฉันคือจิ้งจอกเก้าหาง เล่าเรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางหนุ่มหล่องานดี อายุเกือบพันปีแล้วนะคะ เขาหล่อฉลาดจิตใจดีแถมสายเปย์สุดๆ เขาเองมีความฝันอยากจะเป็นมนุษย์มากๆ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญชนกับเธอ และทำให้เธอเผลอกลืนลูกแก้วของจิ้งจอกเก้าหางไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ เขาจึงขอให้เธอมาอยู่บ้านหลังเดียวกับเขา และหาวิธีการเอาลูกแก้วออกจากท้องของเธอให้ได้ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเขาจะสามารถเอาลูกแก้วออกจากท้องเธอได้อย่างปลอดภัยไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนะคะฮาทั้งเว็บตูนฮาทั้งซีรีส์เลยจ้ะ พระเอกก็คือหนุ่ม jang ki yong ซึ่งเป็นคนจิ้งจอกเก้าหางที่งานดีมากเลยทุกคนหล่อทุกองศานะคะ แล้วจังหวะที่เขายิ้มทีก็คือใจเหลวเป็นน้ำหล่อเจริญหูเจริญตามากเลยจ้ะพระคุณ และเป็นคนผู้เฒ่าที่พูดนิ่มๆแสนจะอ่อนโยนนะคะทุกคน มีอยู่ตอนนึงที่ติ่งพ่ายแพ้ไม่ไหวนะคะ เป็นตอนที่พระเอกพูดว่านางเอกเนี่ยเป็นคนพิเศษสำหรับผมนะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพียงแค่ฝนที่ตกเดี๋ยวเดียวก็หาย แต่ถึงตอนนี้ยังเปียกฝนอยู่เลยครับ โอ้โห บอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักถูกไหม ใครไหวไปก่อนเลย ประกบกับ hyeri วง Girls' Day นะคะ ที่จ้างลอยเล่นล้านเลยจ้ะเล่นใหญ่เล่นฮาทุกฉากนะคะ โดยเฉพาะฉากของกินจ้ะเป็นผู้หญิงที่กินหนักกินอร่อย แล้วก็กินได้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยทุกคน อย่างตอนที่นางกินหมูเข้าไปคำใหญ่ๆนะคะ แล้วค่อยๆคายออกมาเป็นกระดูกอะทุกคนติงแบบ คือถ้าไม่สวยนี่คือซกมกเลยนะคะ แต่ทำไมนางกินแล้วยังดูน่ารักอยู่ดีอะงง แล้วคุณผู้เฒ่าก็คือตามใจนางเก่งมากจริงๆนะคะ นางอยากจะกินอะไรก็พาไปกิน แล้วพอนางอยากกินโซจูก็พาไปกินจ้ะ แล้วพอนางกระดกครั้งหนึ่งนะคะ ผลก็คือร้อยอารมณ์ <laughs> ตลกมาก เดี๋ยวฮาเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวฟูมฟาย เป็นผู้หญิงฮาวมากจริง เป็นซีรีส์ที่พระเอกหล่อมาก พระรองก็หล่อ พระเพื่อนพระรุ่นพี่ก็คือ งานจีทั้งนั้นเลย ตอนนี้ติ่งดูมา 8 EP แล้วนะทุกคน สนุกมากฮามากนะคะ แอบมีดราม่ากรุบๆจ้ะ แต่ดราม่าไม่หนักนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้พระนางงานดีเคมีฟินฟินตลกคลายเครียดทำให้ใจฟูมากๆ ก็แนะนำให้ตามมาดูเรื่องนี้กันเลยจ้ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI เรื่องนี้มีทางซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับซีรีส์ตามหาความฝันที่ตีแผ่ชีวิตไอดอลได้ real มากกับเรื่อง Imitation Imitation นะคะ เป็นซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนะ เป็นผลงานของคุณพักยองรานค่ะ เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเดบิวต์เป็นไอดอล เธอน่ารักแล้วก็ขยันฝึกฝนมากๆ จนเธอสามารถเป็นเด็กฝึกได้ อยู่มาวันหนึ่งเธอถูกส่งตัวให้ไปแทนเด็กฝึกของบริษัทอื่นเพื่อเดบิวต์ แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอไม่ได้เดบิวต์ เธอไม่มีรายได้และชีวิตกำลังตกต่ำ เธอจึงยอมรับงานตัวประกอบ และทำให้เธอได้บังเอิญเจอกับเขา ชายหนุ่มที่เป็นไอดอลชื่อดัง เขาได้ช่วยเหลือเธอจนทำให้คนทั้งคู่ได้สนิทสนมกัน
และในระหว่างนั้นเองก็มีโปรดิวเซอร์เห็นถึงความสามารถของเธอจึงดันให้เธอได้เดบิวต์อีกครั้ง
และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอจะสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์นอกกระแสนะคะ แล้วก็เรตติ้งในประเทศเกาหลีใต้คือน้อยมากเลยทุกคน แต่ติงรู้สึกว่ามันสนุกอยู่นะ แล้วเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่เบื้องหลังวงการไอดอลได้แบบแสบๆคันๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ได้มีการนำไอดอลจริงๆมาเล่นในเรื่องนี้เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจียอนเทียร่านะคะไอดอลจากวง SF9 จุนยูคิสอย่างนี้ จริงๆก็มีไอดอลอีกหลายคนเลยนะทุกคน แล้วก็เล่าเรื่องได้แบบจุกอกนะคะ ตั้งแต่หอพักของเด็กฝึก วงที่เดบิวต์แล้วดังกับวงที่เดแล้วไม่ดัง กฎการควบคุมน้ำหนัก การออกเดทซาแซงนะคะ และที่ติ่งจุกมากเลยนะคะทุกคนก็คือไอดอลบางวงอะเดมาประมาณนึงแล้วเพิ่งได้รับเงินน่ะ โอ้โหจุกอกมาก แล้วเขาก็เล่นใหญ่เล่นโตนะคะทุกคน ไอดอลที่เดในเรื่องอ่ะเขาก็มี IG มี Twitter มีการขึ้น stage จริงๆใน KBS World ด้วยอ่ะ เล่นใหญ่มาก สำหรับใครที่ชอบไอดอลนะคะ ติ่งแนะนำให้ดูนะคะทุกคน ติ่งรู้สึกว่าเราจะได้เห็นมุมมองของเด็กฝึก แล้วก็คนที่พยายามเดบิวต์เพื่อตามหาความฝันได้เยอะมากเลย ตอนนี้ on air 6 ตอนใน 12 ตอนนะคะ ใครที่ชอบไอดอลก็แนะนำให้ตามมาดูกันเลยจ้า สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่พระนางงานดีเคมีฟุ้งกระจายมากกับเรื่อง Doom at Your Service เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นบก.นิยายออนไลน์นะคะ วันหนึ่งเธอตรวจพบว่าตัวเองมีเนื้องอกในสมองมีชีวิตอยู่ได้แค่100วันเท่านั้น และภายในวันนั้นเองเธอได้เจอเหตุการณ์เลวร้าย เรื่องราวแย่ๆทำให้เธอรู้สึกแบบว่าอยากจะหายไปจากโลกใบนี้นะคะ แล้วเมื่อเธอเห็นดาวตกจ้า เธอจึงอธิษฐานให้โลกใบนี้มันแตกไปสักที ให้มันพังพินาศไปเลย ใครก็ได้มาช่วยสร้างหายนะให้เธอที หลังจากนั้นคุณหายนะก็เดินทางมาถึงบ้านเธอเลยจ้า เขาเป็นหายนะที่รูปหล่อแบดบอยกร้าวใจมากๆ เขาเองสามารถเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆให้กลายเป็นเหตุการณ์เลวร้ายได้อย่างที่ใจต้องการนะคะ เข้ามาเพื่อทำสัญญากับเธอ ให้เธออธิษฐานให้โลกใบนี้มันแตกไป และเขาจะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความเจ็บปวดค่ะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอยังจะมีชีวิตรอดต่อไปหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกภาพสวย CG ดีนักแสดงงานจีมากๆ เคมีฟุ้งกระจายสุดๆเลยนะคะทุกคน พระเอกก็คือหนุ่ม seo in guk ค่ะ เขาเป็นคุณเทพหายนะที่หล่อมากแบดมากนะคะทุกคน ขี้บุหรี่มาครึ่งเรื่องแล้วก็ยังไม่ได้สูบสักที คือติ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้บทส่งเขาหล่อมากจริงๆอะทุกคน คือแววตาสีหน้าสีท่าสีทางเขาเหมาะกับการเป็นคุณหายนะมากๆนะคะ และปกติเวลาอยู่กับมนุษย์เป็นผู้ชายที่ใจร้ายมากๆ แต่พออยู่กับนางเอกเป็นผู้ชายอ่อนโยนสุดแสนจะนุ่มนิ่มนะคะ ถ้ามีใครมาทำร้ายนางเอกก็คือแววตาเปลี่ยนกลายเป็นผู้ชายแบบดุน่ากลัวมากๆ แต่พออยู่กับนางเอกนุ่มนิ่ม มีความจับมือชาร์จพลังต่างๆ พ่ายแพ้ ส่วนนางเอกก็คือ park bo young นะคะ ในเรื่องจะมีความเป็นตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมากเลยทุกคน แต่เป็นผู้หญิงที่สตรองมากเลยนะ ขณะเจอเหตุการณ์แย่ๆนะคะ เธอพยายามที่จะเก็บไว้คนเดียวอะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปได้เองนะ พยายามฝืนยิ้มนะคะทุกคน แต่จริงๆคือใจแบบเหลวไปหมดแล้วอะแล้วก็ทุ่มเทรักคนอื่นมาก ขนาดตัวเองใกล้ตายแล้วนะคะ ยังคิดถึงความรู้สึกคนอื่นอีกแบบ แสนดีมากจริง ติ่งชอบอยู่ตอนนึงนะคะทุกคน เป็นตอนที่พระเอกพานางเอกไปในความฝันใช่ไหม แล้วก็เจอคนที่นางเอกรักทั้งหมดนะ ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ทุกคนใช้ของที่นางเอกตั้งใจจะซื้อให้ติ่งแบบ ร้องไห้หนักมากจริงๆทุกคน ติ่งเองเป็นคนชอบซีรีส์แนวโศกนาฏกรรมความรักอะดูแล้วรู้สึกแบบ ร้องไห้หนักมาก แล้วติ่งชอบมากจริงซีรีส์ที่แบบว่ารักแบบดราม่าแบบนี้ แล้วเรื่องนี้มีคู่รองด้วยนะคะ คู่รองเป็นรักสามเศร้าจ้ะทุกคน คือมีรักแรกกับมีจูบแรกจ้า ถ้าถามว่าติ่งเชียร์ใครติ่งต้องเชียร์จูบแรกนะคะทุกคน เพราะติ่งพ่ายแพ้จูบแรกว่าจริงๆน่ารักมาก ตอนนี้ติ่งดูมา 12 EP แล้วนะทุกคน ใกล้จะจบแล้วนะคะ ลุ้นทุกตอนเลยอยากให้นางเอกมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้ และเป็นซีรีส์ที่ทำให้ติ่งรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของการมีชีวิตเยอะมากจริง ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีนะคะ แนะนำให้คนมาตาม ติ่งชอบมากทุกคน และเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะมากด้วย
You 잊지는 말아요.
สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปวิวที่เดียวเป็นวิว original นะ มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนว feel good ที่ดูสนุกอบอุ่นหัวใจแล้วก็เปิดโลกใหม่นะคะ เกี่ยวกับอาชีพการเก็บกวาดของคนตายกับเรื่อง Move to Heaven เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ เขาเองมีความสามารถในการจดจำแล้วก็ช่างสังเกตมากๆ แต่มีปัญหาในการสื่อสารกับคนอื่น เขาทำงานที่ Move to Heaven ร่วมกับพ่อของเขา เพื่อทำความสะอาดและเก็บกวาดข้าวของคนตาย ใส่กล่องคืนสู่ครอบครัว อยู่มาวันหนึ่งพ่อของเขาเสียชีวิตกระทันหัน และได้ทำพินัยกรรม ให้อาของเขามาทำงานที่ Move to Heaven และอยู่ร่วมกับฮันกูรูค่ะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่มีความยาวแค่ 10 ตอนเองนะทุกคน แต่ดูสนุกอบอุ่นหัวใจจีงามมากจริงๆเลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับคนตายได้ดีมากเลยนะคะ ในเรื่องเขาจะมีอาชีพเก็บกวาดที่เกิดเหตุใช่ไหมทุกคน ไม่เพียงแค่ทำความสะอาดนะ เขาจะเก็บเรื่องราวต่างๆของคนตาย ที่สำคัญไว้อะส่งให้ครอบครัวเพื่อจะสื่อสารกับคนเป็นน่ะ มันดี ติ่งก็เพิ่งรู้นะคะว่ามีอาชีพนี้จริงๆในประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะ แล้วใครที่กลัวผีก็คือดูเรื่องนี้ได้นะคะทุกคน เรื่องนี้ไม่มีผีเลยจ้า น้องที่รับบทเป็นฮันกูรูก็คือเล่นดีมากเลยทุกคน เขาเองเคยรับบทเป็นลูกน้องของสหายผู้กองนะคะ อยู่ที่เกาหลีเหนือมาแล้วนะ แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้คือเฮ้ยเล่นดีอ่ะ ทำให้เราเชื่อว่าเขามีอาการแอสเพอร์เกอร์จริงๆอ่ะ แล้วฮันกูรูคือแทบจะไม่ใช่คนเก็บกวาดที่เกิดเหตุแล้วจ้ะ แทบจะเป็นตำรวจแล้วนะคะทุกคน คือน้องเขามีความเชื่อมโยงคะแนนเต็มร้อยมากจริงๆ แบบลำดับเรื่องราวแบบเก่งฉลาด ติ่งชอบนะวิธีการที่เขาอะปฏิปต่อเรื่องราวของคนตายนะคะ แบบภาพสวยมากเลยทุกคน แล้วการจัดตำแหน่งองศาการวางของทุกอย่างมันเนี้ยบแบบมันเป็นแบบ มีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนที่มันดูแบบสบายตาสบายใจ ใครที่ชอบอะไรที่เป็นระเบียบระเบียบอะดูเพลินมากเรื่องนี้ แล้วก็มีคุณอานะคะ อีแจฮุนนะคะ คนขับแท็กซี่ล้างแค้น เป็นผู้ชายที่มีความเป็นเทาๆหน่อยนะ ในเรื่องคือสูบบุหรี่ทั้งเรื่องเลยนะคะทุกคน ตัวจริงเขาคือไม่สูบเลยนะเก๋ๆ แล้วติ่งชอบ character คนข้างบ้านอะที่มีความเป็นคนข้างบ้านสูงมาก แต่มันดูแล้วอบอุ่นมาก เป็นซีรีส์ที่ติ่งชอบมากนะคะ แล้วก็เข้าใจสัจธรรมในการใช้ชีวิต เกิดแก่เจ็บตายครบครันมากจริงๆ ใครที่ดูเรื่องนี้คือเตรียมทิชชู่ได้เลย ติ่งเองคือร้องตั้งแต่ EP แรกอะทุกคน แล้วมาถึง EP 10 ก็คือแบบ พีคมากจริงนะคะ เป็นซีรีส์ที่ดูสนุกแล้วก็ใช้เวลาดูไม่นานนะคะทุกคน ใครที่อยากเสพซีรีส์แบบอบอุ่นหัวใจนะคะ แล้วก็เข้าใจสัจธรรมในชีวิตอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ตามมาดูได้ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับภาพยนตร์เกาหลีที่เก่งโม่ใหญ่มากหักมุมเก่งเกินกับภาพยนตร์เรื่อง Sweet and Sour รักหวานอมเปรี้ยว Sweet and Sour เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายของญี่ปุ่นนะคะ เรื่อง Initiation Love ใครอยากจะตามไปอ่านนิยายก็คือลองไปหาดูกันได้นะ เล่าเรื่องราวความรักสามเศร้านะคะ ระหว่างหญิงสาวกับชายหนุ่มคู่หนึ่งที่คบกันรักกันมากๆ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยนะ จนอยู่มาวันหนึ่งฝ่ายชายได้รับงานในตำแหน่งใหม่นะคะทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่ที่ไกลๆ ก็เลยอยู่ห่างกันหลังจากนั้นเขาได้บังเอิญไปเจอหญิงสาวที่ทำงานใหม่ที่รู้สึกว่าทำงานในแบบเดียวกันแล้วรู้สึกปิ๊งปังกันนะคะ เขาก็เลยหวั่นไหวไปกับเธอคนนั้นจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายมันจะหักมุมได้เปรี้ยวตีนขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะเปิดมาตอนแรกด้วยความน่ารักสดใสจ้ะ ติงเองก็คิดว่าเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ธรรมดานะคะทุกคน แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันพลิกนะจ๊ะ แล้วเล่าเรื่องราวความรักได้แบบ real มากจริง ใครที่มีความรักในวัยทำงานจะอินมากเลยทุกคน เพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อยจากการทำงานเอ่ย ฝ่ารถติดต่างๆ การนัดมาเจอกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันคือแบบ มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ได้จริงๆนะคะ และถ้าเกิดมีใครอีกคนเข้ามาอีก มันก็จะกลายเป็นเรื่องราววุ่นวายมากจริง เรื่องนี้ติ่งแนะนำให้ตามไปดูเองนะคะทุกคน แล้วจะอินมาก ไม่อยากให้ไปดูสปอยก่อน เดี๋ยวจะรู้ว่ามันหักมุมยังไง เปิดมาตอนแรกหวานหวานหวานมากจริง หลังจากนั้นคือจบแบบเปรี้ยวมากเลยทุกคน หักมุมที่สุด อยากจะให้ลองไปดูกันนะคะ ติ่งเองดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยสะอึกหลายเรื่อง มันดูเป็นเรื่องจริงในชีวิตของคนไทยไหมทุกคนแบบรถติดต่างๆ ต่างคนต่างเหนื่อย พอมาเจอกันก็แบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แนะนำให้ตามมาดูทุกคน สนุกหักมุมเก่งมาก แกงหม้อใหญ่จริง สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยจ้าจากฝั่งเกาหลีขอข้ามมาทางฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่กันบ้างนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้หวานๆกรุบๆกับเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิง เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นพนักงานรับส่งของ เธอเองน่ารักจิตใจดีและมีความฝันอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูน และเขาชายหนุ่มหล่อที่เป็นประธานบริษัท เขาเองเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าของบริษัทใหญ่ เขาและพี่ชายต่อสู้กันตลอดเพื่อต้องการเป็นผู้สืบทอดกิจการคนต่อไป อยู่มาวันหนึ่งเขาได้เกิดอุบัติเหตุรถชนตกผาไป เขาเองรอดชีวิตนะ พยายามตะเกียกตะกายขึ้นถนนนะคะ แล้วก็ซวยซ้ำซวยซ้อนมาเจอนางเอกจ้ะ ที่ขับรถอยู่กลางสายฝนแล้วเบรกไม่ทันชนพระเอกเข้าเต็มๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนางเอกก็พาพระเอกไปที่โรงพยาบาล แล้วคุณหมอดันบอกว่าพระเอกความจำเสื่อม นางเอกก็เลยต้องจำใจแล้วก็พาเขามาอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และตัวตนที่แท้จริงของเขาและเธอคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะน่ารักมากเลยทุกคน เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสบายๆฟินๆเขินๆนะคะ นางเอกก็คือจ้าวลู่ซือจ้ะทุกคน เคมีสาธารณะมาก เล่นกับใครก็ดูเป็นแฟนไปหมดเนาะมีความเป็นตาเล็กตาน้อย น่าเอ็นดู น่าทะนุถนอมมาก เรื่องนี้พระเอกกับนางเอกเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ แล้วก็รักกันเร็วมาก พระเอกก็คือหลงนางเอกเก่งหึงเก่ง ดูสบายมากจริงทุกคนแล้วมีอยู่ตอนหนึ่งน่ารักกรุบนะคะเป็นตอนที่พระเอกอยู่บ้านนางเอกแล้วดันทำก๊อกแตกจ้าทำให้น้ำท่วมเต็มห้องเลยนะคะพอนางเอกมาเจอแทนที่จะด่านะนางก็เห็นพระเอกแบบตัวสั่นนะคะนางก็เลยไปถามว่าพระเอกเป็นไรกลัวหรอหลังจากนั้นเนี่ยนางก็เอาหูฟังมาใส่ที่หูพระเอกจ้า เฮ้ยจีคือเป็นใครก็ต้องตกหลุมรักแล้วไหมจังหวะเนี้ยเรื่องนี้ดูสบายๆ feel แฟนเขินๆพระนางกอดเก่งจุ๊บเก่ง ไม่มีดราม่าทุกคนดูได้เขินๆนะคะสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน True ID มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะต่อมากับซีรีส์แนวเทพเซียนโรแมนติกแฟนตาซีกับเรื่อง Miss the Dragon รักนิรันดร์ราชันมังกร เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้บังเอิญไปช่วยงูขาวไว้นะคะโดยที่ไม่รู้ว่างูขาวตัวนั้นเป็นเจ้ามังกรแล้วเมื่อเจ้ามังกรหายนะคะเขาต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณแล้วก็ดูแลปกป้องเธอจนทำให้เกิดเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่ขึ้นอยู่มาวันหนึ่งสวรรค์ต้องการที่จะนำดวงวิญญาณของเธอมาทอตะข่ายสวรรค์ที่จับปีศาจไว้แต่เจ้ามังกรไม่ยอมนะคะเขาก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องวิญญาณของนางเอกสุดท้ายเขาจะต้องยอมทำสัญญากับประมุขหอที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องคนตายโดยที่เขาจะต้องยอมพาวิญญาณตัวนั้นนะคะผ่านเคราะห์กรรมไป3ชาติและเขาเองจะต้องตามดูแลปกป้องนางเอกอีกหลายชาติเลยค่ะจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้นและเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรสุดท้ายพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะสนุกเป็นสไตล์แนวเทพเซียนนะคะพระเอกก็คือดีแลน หวังเรื่องนี้เขารับบทเป็นเจ้ามังกรผู้ชายผมขาวจากทุกคนเป็นเทพเซียนที่โอ้หล่อระมุนกรุบนะคะด้วยความที่เขานะคะไม่รู้ว่าเวลาที่จะตอบแทนควรจะทำยังไงใช่ไหมก็มาหาหนังสือตามโลกมนุษย์จ้ะแล้วเขาก็บอกว่าให้พีกายตอบแทนติ่งแบบ ตลกมากแล้วเป็นเจ้ามังกรแสนซื่อนะคะเชื่อด้วย ก็พยายามที่จะพีกายให้นางเอกนะไปนอนกับนางเอกนะคะดูแลปกป้องนางเอกต่างๆเป็นผู้ชายที่แบบว่าคลั่งรักอะตัวติดนางเอกเยอะมากแล้ววาร์ปมาหานางเอกตลอดเป็นผู้ชายที่แบบทุ่มเทกับนางเอกสุดชีวิตช่วงแรกคือมันดูแบบหวานๆละมุนกรุบพระเอกดูแลนางเอกก็แบบว่ารักกับพระเอกเร็วนะคะพอไปกลางเรื่องนะคะมันก็จะมีความดราม่าตามสไตล์เทพเซียนนั่นแหละเมื่อพระเอกจะต้องปกป้องดวงวิญญาณนางเอกนะคะพอไปทำสัญญาอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยต้องเจอวิบากกรรมหลายชาติภพแล้วก็ตามดูแลนางเอกไปตลอด คลั่งรักมากแหละ เรื่องนี้มีคู่รองด้วยนะคะ คู่รองน่ารักเหมือนกัน ระหว่างประมุขหอที่ดูแลเกี่ยวกับคนตายนะคะ กับน้องนกที่น้องนกพูดเก่งมาก คือผู้ชายเย็นชามากๆ แต่เคมีของสองคนเนี้ยน่ารักมากเลยทุกคน ดูแล้วรู้สึกแบบลุ้นมาก เขาจะรักกันตอนไหนนะคะ แล้วเวลาเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้ามังกรกับประมุขหอ มันก็ดูดีนะทุกคน CG อะไรก็คือสวยอยู่นะสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวเทพเซียนนะคะ ก็ตามมาดูได้ มีนวงๆแหละค่ะทุกคน แต่พูดเลยว่าเซียนของเราคลั่งรักทุกคน สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV มีทั้งซับไทยพากย์ไทยจุกๆไปเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะ เทรนด์นางเอกซีรีส์กินเก่งกำลังมาจากทุกคนมันจะดูน่ารักสดใสมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูซีรีส์ที่สนุกเข้มข้นไปด้วย หาเวเฟอร์ที่อร่อยเข้มข้นกินควบคู่ไปด้วยก็จะดีฟินมากๆเลยนะคะ นี่เลยยูโรกาเซ่นเวเฟอร์สอดไส้ครีมที่ทั้งกรอบหอมอร่อยมีถึง 3 รสชาติ ทั้งเวเฟอร์สอดไส้ครีมรสช็อกโกแลต เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสนม เวเฟอร์สอดไส้ครีมรส milk chocolate อร่อยทุกรสเลย ติ่งเองชอบรส milk chocolate นะคะทุกคน ได้ทั้งความหอมของนมความอร่อยของช็อกโกแลตเข้ากันสุดไปเลย อร่อยเข้มเต็มๆชิ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือใครไม่อยากไปไหนก็กดลิงก์ด้านล่างใน description ได้เลยนะคะ รักน้องติ่งก็อย่าลืมรักงานขายของน้องติ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย